แดงเต็มไปหมดเลย ดูนี่
Ciao tutti สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ลูกใหญ่มาก
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam jan Italy ค่ะ
ดูนะคะ สวยมากๆเลยสวัสดีค่ะเพื่อนๆหลังจากคลิปที่แล้วนะคะที่แจนถ่ายสตอเบอรี่ให้เพื่อนๆดูแล้วก็พากันไปวันหยุดกันนะคะประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งวันนี้กลับมาก็เจอแบบนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ คือแดงเต็มไปหมดเลยดูนี่ ลูกใหญ่มาก ดูนะคะ สวยมากๆเลยสตอเบอรี่ปีนี้คุ้มมากๆดูนะคะกำลังแดงสุกแดงเต็มไปหมดเลยนี่แจนจะเก็บใหญ่พอๆกับที่เขาขายเลยนะคะเนี่ยดูนี่ถ้าแดดดีๆนี่จะสุกเร็วมากๆเลยแล้วสตรอเบอรี่ก็สวยด้วยค่ะอันนี้ยังไม่แดงอันนี้ได้แล้วที่เป็นดอกนี่เขาจะทำลูกทั้งหมดเลยนะคะจะเป็นสตรอเบอรี่ทั้งหมดเลยซื้อกินมานาน <laughs> กินของตัวเองบ้างนี่พอๆกับที่เขาขายเลยดีนะฝนตกนะเพื่อนๆตอนไปเที่ยวก็เลยไม่ยุ่งยากเรื่องผักสักเท่าไหร่โอ้โหมันใหญ่จริงๆนะเนี่ยดูสิเห็นไหมเพื่อนๆใหญ่จริงๆนี่เดี๋ยวเราจะมาตรงนี้ อันนี้แค่แปลงเดียวนะคะแปลงเดียวนี่คือ สุก เยอะมาก ยังมีอีก 2-3 แปลง ไอ้ยะ เนี่ย เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ แค่รดน้ำอย่างเดียว ดูสิ เนี่ยถ้าเรา ถ้าเป็นสตรอเบอรี่ต้นเก่านะคะ เขาจะลูกเขาจะไม่ใหญ่ถึงขนาดนี้อันเนี้ยเหมือนเรา เพาะต้นใหม่ มันก็เลยอุดมสมบูรณ์แบบนี้ดูลูกนั้น โอ้โห มันใหญ่จริงๆนะเนี่ย นี่
Ya itu. Ya. Itu.
หอม หอมมากเลย เดี๋ยวไปทางนี้ นี่ ถ้ามันเยอะเรากินไม่ทันก็เอาไปทำแยมค่ะเพื่อนๆ ปีแรกที่แจนมานี่คือเก็บทำแยมเยอะมาก ดู ไม่ใช่ น้อยๆเลยนะคะเนี่ย แล้วลูกใหญ่ ดูนะ คือลูกนี่แต่ละลูกนี่มันไม่ใช่เล็กๆแล้ว แล้วดกขนาดนี้ ปีนี้สงสัยจะได้ทำแยม แดง นี่ยัง ค่ะเดี๋ยวเราจะไปอีกแปลงนึงนะคะเพื่อนๆ ที่นี่ก็แดงเต็ม อันนี้จะเป็นขี้ไม้นะเพื่อนๆใส่รองไว้ อันนี้ยังไม่สุก เพราะว่ามันไม่นี่ อันนี้น่าจะสุก อันนี้เราต้องเอาขึ้นมาจาก ขี้ไม้เพื่อให้เขาแดง นี่เก็บได้ หอม อย่าง นี่อย่าง ตรงนี้ก็ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้แดงครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งยังไม่แดง ปล่อยไว้ก่อน สุกแล้ว ดูน่าจะเป็นกิโลแล้วค่ะ หนัก หญ้าขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้น หอมขนาดยืนอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆได้กลิ่นหอมของเขามากเลยอ่ะ อันนี้เราเก็บแล้วเราสามารถกินได้เลยเพราะว่าไม่มีสาร เคมีค่ะ หวานมากๆหวานกว่าที่เขาขายอีกนะคะ มาตรงนี้ต่อ ตรงนี้มีอยู่ หนึ่งลูกเก็บได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะคะ ข้างบน มีแต่ไม่ค่อยสวยเพราะว่า มันเป็นต้นเก่าแล้ว มันก็จะแกนๆแบบนี้เห็นไหม เราดูตรงนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยคือโคนต้นมันเป็นต้นเก่าและ มันก็เลย เหมือนแกนๆ เสียงไก่ ไก่ สงสัยมันจะทำไข่นะเพื่อนๆ <laughs> เสียงดัง ยังไม่แดง นี่ค่ะ ได้เยอะเลยเพื่อนๆได้ ดูแล้วน่าจะประมาณ1 กิโลนะครับ1 กิโลอาจจะ1 กิโลกว่าๆค่ะ เนี่ยเยอะมาก